สวัสดีค่ะน้องๆนะคะ วันนี้พี่บัวนะคะก็จะมารีวิวขนมกระดาษนะคะ ให้น้องๆได้ดูกันนะคะ อันนี้เพิ่งสั่งมาจากใน Facebook นะคะ ชื่อ Facebook Good for Kitty นะคะ ก็ส่งของไวมากเนาะ ก็สั่งมาวันศุกร์วันจันทร์ก็ได้รับเลยค่ะ นี่นะคะ ขนมกระดาษคิตตี้น่ารักใช่ไหมนี่เป็นขนมกระดาษที่ไม่ใช่ขนมกระดาษธรรมดานะคะ เป็นขนมกระดาษที่เขียนได้ด้วยนะคะ เป็นนำเข้าจากเยอรมันเนาะ นี่ค่ะ ให้ดู เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะว่าเขียนได้แล้วจะอร่อยไหม สนุกไหมนะคะ แป๊บหนึ่ง ด้านหลังนะคะ ก็จะมีให้แกะได้ด้วย แล้วก็แกะจากตรงนี้ได้เลยนะคะ จะได้ออกมาสวยๆ แต่พี่ว่า นี่ นี่เลย แต่เหมือน <laughs> จะเลอะแล้ว ดินสอนะคะ เป็นสีชมพู เห็นไหมเอ่ย เป็นสีชมพู กระดาษนะคะ เบามากเลย เบามากๆ แผ่นประมาณนี้เนาะ ดินสอ ไม่แน่ใจว่ามีกลิ่นหรือเปล่านะ <laughs> ต้องลองดู หอมมาก กลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ หอมมาก หอมมาก ลองดูได้กลิ่นไหม กลัวจะหัก นี่ได้มาแล้ว หนึ่งแผ่น บางมากๆเลย หนึ่งแผ่นนะคะ วาดอะไรดีล่ะ อ่า นะคะ ดินสอสีนี้ วาดลงบนกระดาษอันนี้นะคะ เดี๋ยวจะวาดรูปให้ดูเนาะ โอเค ขอแป๊บหนึ่ง น่ารักอ่ะ เตี้ยว น้องๆนะคะ ก็ สั่งกันมาลองได้เนาะ ก็ซื้อมา ก็ตกประมาณห่อละ ร้อยกว่าบาท มีค่าส่งอีกนิดนึงนะคะ มีค่าส่ง ก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทเนาะ ก็ส่งประมาณ สองสาม วันก็ได้รับแล้วค่ะ เนี่ยส่งไว ขนมหอมมากเลย วาดไปก็หอมมากเลยนะคะ อยากวาดรูปอะไรก็วาดได้เลย แล้วก็เอาไปอวดเพื่อนๆได้นะคะ อวดคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ น่ารักมากๆเลย นี่นะคะ น่ารักไหม ก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันนะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูด้วย กรอบมาก เหมือนกระดาษเลย ฉีกได้ด้วย หอมด้วยนะคะ เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่เนาะ ละลายในปากเลยอ่ะ อยากจะอ้าให้ดูแต่ก็เกรงใจ ละลายเลย อร่อย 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 หอมด้วย นะคะ ก็ถ้าวาดวาดไปแล้วนะคะ ดินสอกุดไปแล้วทำไงดีนะคะ กบเหลาดินสอเลยจ้า แกะออกมานะคะ ก็ใส่เข้าไปเหลา อุ้ย เหลาง่ายมากอะ เหลาง่ายมากอะ ดูดิ ไม่เลอะเทอะด้วยนะคะ ออกมาเป็นแบบ เป็นแผ่นๆอย่างเงี้ย สวยเลย ก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ จะวาดให้ดูอีกหนึ่งแผ่นนะคะ นี่สีสวยมากๆเลยนะคะ น่ารักด้วยนะ วาดง่ายมาก วาดไปหอมไป เสร็จแล้วนะคะ น่ารักไหม ก็หอมด้วยเนาะ อร่อยด้วยนะคะ สนุกด้วย ก็อย่าลืมหาซื้อมาลองเล่นกันนะคะ วาดเล่น แล้วก็ลองชิมกันนะคะ วันนี้ก็จบรีวิวขนมกระดาษวาดรูปได้แล้วนะคะ บ๊ายบาย